ออกไปนาพากันเอาปลาเข็งนี่ไปปล่อยไว้สาอยู่นาแล้วก็สิพากันไปเอาดอกกระเดาพร้อมเด้มื้อนี้ปลาเข็งนี่ก็เป็นปลาที่พ่อบ้านเขาเรายามใส่มาแล้วมันโตบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะยายก็เลยบอกให้พ่อบ้านเราเอามาปล่อยไว้สาปล่อยปลาเข็งได้แล้วพ่อบ้านข้อยนี่เราก็สิตักน้ำนี่ไปหดต้นยางนาของเราเพราะว่าต้นยางนาของเราต้นนี้เป็นจั่งใดบุเป็นคือสิบ่ยั่งนี่ล่ะต้นอื่นนี่ก็บ่เห็นเป็นหยังได้เห็นเป็นอยู่สองต้นนี่ล่ะวะก็เลยสิหดน้ำไว้ย้านมันบ่รอดปล่อยถิ่มนี่ก็เสียดายเพราะว่าเจ้าของนี่ก็พากันปลูกมาแล้วแต่ว่า สามสี่ ปีพุ้นเด้หดต้นยางนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพ่อบ้านข้อยนี่เราก็สิพาไปเอาดอกกระเดาแล้วดอกกระเดาต้นนี้ก็ขมดีดีเด้แต่ยายนี่ก็บ่ค่อยมักปานใดดอกว่ามีแต่พ่อบ้านข่อยนี่ล่ะวะเรามักบัดนี้ยายก็เลยเฮ็ดใส่ช่องฟิตไว้ให้เราต้นบ่ขมนี่ก็มีดอกว่าดอกกระเดาอยู่นายายแต่ว่าตอนนี้ดอกมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะก็เลยบ่ทันพากันเอาอีกประมาณจักอาทิตย์นึงยายคิดว่ามันสิพอดีพอดีนะก็เลยคิดว่าอีกอาทิตย์นึงค่อยสิพากันมาเอาใหม่แล้วก็พากันเฮ็ดไว้แบบนี้ทุกปีทุกปีได้ยายกับพ่อบ้านแต่ก็บ่พากันเฮ็ดไว้หลายปานใดดอกว่าเฮ็ดพอได้อยากได้กินซื่อๆเฮ็ดไว้แล้วจังซี่ก็บ่ค่อยพากันคิดอยากกินปานใดเด้แต่ก็พากันเฮ็ดไว้ซื่อๆเฮ็ดไว้เพื่อบ่ให้เจ้าของนี่คิดอยากว่าซั่นพ่อบ้านข้อยว่าบัดนี้ดอกกระเดาต้นนี้เนี่ยก็บ่เคยพากันมาเอาไปเก็บใส่ช่องฟรีซไว้จักเทื่อเด้เพราะว่ายายนี่ว่ามันขมแฮงนะก็เลยบ่ค่อยอยากได้ปกติแล้วนี่ก็สิพากันเอาต้นที่มันบ่ขมนี่ล่ะว่าเฮ็ดใส่ช่องฟรีซไว้แต่ว่าพ่อบ้านข้อยนี่เลาบ่มักบัดนี้ยายก็เลยสิเอาต้นขมๆนี่ไปเฮ็ดไว้ให้เลากลับมาฮอดบ้านแล้วมันยายก็สิมาดังไฟข้างหม้อต้มน้ำร้อนเอาไว้ถ้าลวกผักกระเดาแล้วก็สิเอาผักกระเดานี่มามัดซะก่อนเอาหนังยางนี่มัดมัดกำน้อยกำใหญ่แล้วแต่เฮาสิมัดมัดพอเฮากินคาบหนึ่งนี่ล่ะว่ายายว่าเอาดอกกระเดาออกจากกระตาได้แล้วป๊าดนึกว่าเจ้าของนี่พากันเอามาหน่อยตั้งแต่พากันเอามาบักหลายเห็นแล้วก็สะออนดอกกระเดาปีนี้มีแต่ต้นงามๆแต่ว่าปีที่แล้วนี่รู้สึกว่าบ่ค่อยงามปานนี้เด้หรือว่าเป็นจังใดก็บ่รู้ดอกว่าอยู่ทางอื่นแต่อยู่แถวบ้านยายนี่บ่งามอีหลีเด้ปีที่แล้วบ่ว่าแต่ดอกกระเดาเด้อปีนี้งามดอกบักม่วงนี่อู้ยหังงามหังเป็นตาสะออนแฮงคักมัดดอกกระเดาเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีพอดีกับน้ำร้อนบัดนี้ยายก็สิเอาดอกกระเดาที่ยายมัดแล้วนี่ลงไปลวกแล้วก็ใช้เวลาลงไปลวกนี่บ่โดนปานใดเด้ประมาณจักห้านาทีนี่ล่ะว่ายายลวกแต่ละเทื่อหลังจากนั้นยายก็สิเอาไปนอกน้ำเย็นไว้จักสองน้ำแล้วก็สิเอาไปใส่กระด้งไว้เพื่อสิให้มันสะเด็ดน้ำนะลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วบัดยายก็เลยลองเอามาซิมลองเบิ่งโอ้ความขมนี่ลดลงแหน่จักหน่อยอยู่แต่ก็ขมคือเก่าส่วนพ่อบ้านข่อยนี่เลาว่าโอ้ยพอดีแล้วเลาว่าถ้ามันบ่ขมมันก็บ่แซ่บตัวว่าซั่นเลาว่าเรียบร้อยแล้วแล้วบัดยายก็สิหาถุงนี่มาใส่แล้วก็ใส่ถุงละกำเด้เพราะว่าเวลาเฮาไปลวกกินมันค่อยเฮ็ดง่ายนะเดี๋ยวเห็นดอกกระเดาที่เจ้าของลวกแล้วแล้วอุ้ยคิดอยากกินก้อยไข่มดแดงบัดยายก็เลยสิชวนพ่อบ้านนี่ก้อยไข่มดแดงกินคือสิแซ่บเอากินให้มันเบิดเพราะว่ามันใกล้สิเบิดแล้วนะเทิงก็ได้ยินข่าวมาแว่วๆเด้ว่ามดแดงนี่กำลังสิเริ่มไข่แต่ก็บ่ทันพากันไปแย่เบิ่งดอกว่าเพราะว่าแม่นไข่นี่มันก็บ่ทันได้ไข่หลายนะก็เลยบ่ทันพากันไปเทิงก็อยากพากันกินไข่มดแดงที่เจ้าของเฮ็ดใส่ช่องฟรีซไว้มันเบิดซะก่อนนะค่อยสิพากันไปแย่เบิ่งบัดนี้ยายก็สิเอามดแดงที่ยายละลายน้ำแล้วนี่เอามาก้อยแล้วก็ยังสดๆคือเก่าอยู่เด้แล้วรสชาตินี่ก็บ่แตกต่างจากที่เฮาแย่มาใหม่ๆดอกว่าก้อยไข่มดแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแล้วก็หอมข้าวคั่วพร้อมเด้เพราะว่ายายนี่คั่วข้าวคั่วใส่ใหม่ๆเลยไข่มดแดงนี่ก็ปานว่าไปหาแย่มาใหม่ๆถ้าบ่บอกหมู่ว่าใส่ช่องฟรีซไว้นี่คนต้องซาแน่นอนเลยว่าไข่มดแดงไข่แล้วก้อยไข่มดแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สิพากันไปหากินข้าวแล้วก็กินกับต้มปลาพร้อมเด้เพราะว่าพ่อบ้านข้อยนี่เลาก็ต้มปลาข่อใหญ่คือกัน